ค่ะสวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะช่องเบนเทนพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ช่องเบนเทนพารวยนี่ก็ช่องใหม่เนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมา บ้านยายนางล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะพี่น้องมาติดตามแนวทางเนาะค่ะพี่น้องว่ายายนางมีแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC หรือยังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
เก้าศูนย์หาเนาะ
ค่ะ
ล่าง
ค่ะ ค่ะคุณยายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ยายสวัสดีค
ะ
ะสบายดีสบายดีทุก
รับ
ๆ คน อันหยังก็เราศูนย์ศูนย์หยังก็เราศูนย์เจ็ดเนาะตาราง
อืมเด็กออกกันบ่แมนแมนแม่ศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าบน
อืม
FC บอกให้มาตามช่วงกลางให้แน่ว่าสั่น
อืม
ห้ามพลาดได้เด้องวดนี้คุณยายนางของคุณยายนางว่าสั่น
อืมเข้าตัวเดียวกับปื้มโลด
ผมก็บอก ผมบอกทาง FC อยู่ว่างวดนี้คุณยายนางมั่นใจสุดๆว่าสั่นบ่ต้องบ่ต้องเบิ่งของไผละไปเบิ่งแต่ของคุณยายนางนี่ล่ะเพราะมามันออกแล้วล่ะ
อืม
บอกจังไรเนาะผู้ลูก ลูกก็โทรมาเอาแล้วเขาก็บอกว่า
อืม อืมมีมี FC ว่า ชอบยายนางพูดน่ารักมากค่ะแอดว่าสันว่าอืมมีแต่คนขึ้นหอดยายนางได้บัดนี้
อืม เอา
บ่มาบ่ได้
แต่อันยายอันนี้ก็ยังว่าเนาะอันอีอันอีหยังก็ล่ะอีไม้บ้านแพงสี
อืม อืม
ยายนี่เป็นหยังคือเว้ากับลูกม่วนโพดแถวแม่ข่อยนะวันยายว่าซั่นว่า
อันนี้คือบ่เอาตัวใหญ่ๆเขียนแน่น่ะน่ะ
โอ้ยเนาะเอากระดาษเอเอซี่มารู้ยังมา
เอ อ โอ
เอ้ซี่
ยบ่ฮอด
เอ
AC
เอซี่มีบ่
อืม
ดึกสองแผ่นนั่นรถคุณยายนี่ ดึกสองแผ่นนั่นเลยน่ะน่ะเขียนใส่มือเกิงรถ
เอา แผ่นนี่ล่างแผ่นนี่บนโลดบ่
แม่นเอามันปานนั้นพุ่นล่ะเออ
เย้ยเอาสนะก็ได้
ตัวใหญ่ๆเลยยาย
ก็ได้คือเก่าเอาอัน
เออ
อันนั้นข่อยไปใส่ลูกชายข่อยไปใส่
โอ้ลูกชายตอนนี้กำลัง
ไอ้พันน่ะ
เพิ่นบ่ค่อยสบายครับ
จำศีลจักหน่อยอยู่
อืม
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวตัดไม้แล้วนี่ล่ะสิมาหา
เอาแล้วเฮ็ดหยัง
โอ้มีอันนั้นนิดหน่อย
แล้วเจ็บท้อง
คือไผสิ
เจ็บท้อง
เจ็บท้อง
รู้จัก
อืม
ท้องใส่ติ่งบ่
แม่นแม่นแม่น
โอ
เดี๋ยว้เดี๋ยวเราสาวเราขึ้นฮอดขึ้นฮอดยายนางเพราะหยังเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
เอาคือดู
เอาบ่ล่ะคันเจ็บท้องก็มีเท่านั้นเถอะดิ
จ้า
บ่เคยรู้ล่ะแม่
อืม
เออตัวใหญ่ๆเลยยาย
บู๊ยคักแล้วบัดนี้
อืม อืม
อีหยังก็ละว่าเลขหนึ่งน่ะเฮ็ดบ่เลขสองเฮ็ดใหม่หรือคูณหม้อมาติ
อืม
ลูกชายข่อยว่ามันคือหม้อมาโพดอีแม่ว่าซั่นโอ้ยคือหยังก็ว่าเอาโลดเปียงว่าซั่น
อืม
คันเด็กเก้าน่ะมันมาหะดิ
ค่ะ เก่านี่มาแห้งบ่ยาย
มาแห้งเลยล่ะเก่า
อืม
เมื่อวานนี่พระเพิ่นมาเพิ่นก็บอกว่า โอ้ยนอว่าสั่นคันมาแล้วก็ อยากได้นู่นได้นี่นำนี่เอาไปประกบกันเบิ่งดูว่าซั่นเพิ่นให้มามันเข้าแต่เล่นแท้ที่ลูกโอ้ของเพิ่นน่ะนั่นหานั่นแม่ว่าเลขจังไดคือไปคนละแห่งละหนแถว่าซั่นแม่ว่า
อืม จังบ่คือกันยาย
มันบ่คือกันวังหันเฮาก็เจียบตายคือกันเข้าตัวเดียวแม่นบ่
ค่ะ
อืม
บ่ต้องไปคือไผดอกมันค่อยสิมายายค่ะ มันคือคนอื่นมันสิบ่มา
เจ้าคือ
แม่น
อืม
ยายนั่นว่าไดยายอยู่กรุงเทพแม่ไม่ต้องไปไปวิ่งกับเขาหรอกนะ
อ่า
เอาของแม่นี่แหละ
แม่น
ถ้าคนอื่นเขามาพูดมันไปกับเขาแล้วว่ะ
ใช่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 
อืม อืมมันสิเป็นเอกลักษณ์ของเฮาเลย เพราะว่าถ้าเลขเขางวดนี้ก็สิพอได้อาหารหมาอาหารแมวเนี่ยเพราะว่ามีแต่หมาแต่แมวเต็มอึ้งตึงอยู่พี่น้องเอ้ยจังว่าแอดก็
ถ้า ถ้าถ้าคือกันก็สิว่าลอกกันอีก FC ก็ได้
ตัว
ลิปสติกก็สิได้ใหม่ยาทาเล็บก็
อ่า
อืม
สิได้ใหม่บัดนี้
บ่เอาท่าเล็บบ่ท่าจักเทีย
อ่า
ผมกับเล็บนี่บ่ท่าจักเทียแต่งแต่หน้าอย่างเดียวเกิดมาเป็นคน
อืม
แน่
อีหลีตัวข่อยบ่เคยเฮ็ดที่
ครับผม
ไปอยู่ต่างประเทศก็อยู่อุยุอาญาจั่งซี้ล่ะเขาบอกว่าบุ้ย
อืม
โอ้ยขนาดดูยุงอัญญะนี่นี่
อืม
อืม
เขาอัน กูเห็นมึงย่างอยู่นี่แปดปีแล้วกูบ่เห็นมึงไปไสว่าซั่น
อืม
เอ้ากูขี่บ่เป็นเนาะรถว่าซั่นแต่จุง
แต่ที่แน่ๆเนี่ยก็สิคือทอดแต่อาหารหมาอาหารแมวเนาะแม่เนาะอ๋อ
ตัว แม่น่ะบ่ได้ห่วงตัวเจ้าของเว้าพื้นว่า
ค่ะเพราะมันหลายซะเหลือเกินเนาะหมากับแมวนี่พี่น้องเอ้ย
อัน แต่ว่าพระ
คัดลอกแล้วสิผมก็
เอ้าน้ำแข็งลูกข่อย
ยังดี
อืม
อันเว้าพื้นว่าพระเพิ่นมา มาเพิ่นก็เอาของติดมาแต่ที่นางบ่แม่นมาซื่อๆเขาเอาของมาให้หมานะเพิ่นก็ดีดีพระก็ได้
อืม ค่ะ
วงให้พร้อมเลยเด้อครับ
ตัวใดละตี นี่ล่าง
อืม
นี่ตัวมันมาเฮ็ดข่อยหนึ่ง
เปิดเปิดโฆษณามา
ฝันเห็นรถคันเก่าตีรถนี่มันก็สิรถเด้อบ่บ่ขึ้นเด้อรถเด้อ
แม่นบ่คุณยายนาง
แม่น
อืม
จัดไป
อืม โอ้ยเสียดายงวดวังหันข่อยบอกแล้วคืดซอยข่อยในว่าสันก็บ่มีผู้คืดซอยเนาะ
งวดนี้แหละมันสิบ่พลาดยาย
ข่อยว่า ข่อยว่าน่ะ มันคันหนึ่งนี่แต่เก่ามันเป็นศูนย์แต่นี่หนึ่งมาสองตัวเนาะแต่ว่าตู้เดชว่าหนึ่งรับแล้วยายเจ้าอย่าไปซื้อให้เสียเงินแล้วสั่นโอ้ยเราก็หัวแหมไปซะเก้าสองเจ็ดมาช่วงนี้มันก็มีแต่เลขตัวเก่านี่แล้วว่ะ
อืม
ตัวเก่าก็บ่เป็นหยังมาถามเอ่อความมั่นใจของคุณยายนะ
อืม
ว่าถ้าจบคลิปนี้ FC สิไปดึกรถดิเดี๋ยวนี้
อืม
บ่ได้ท่าโดนดิ
พาไปตลาดตะลี่หยิบใบจักใบสองใบ
อืม เอายายว่ายายมักอันนี้ดิมักอันเจ็ดหกเก้าไหม
อืม
เจ็ดหกเก้าบน แต่สี่หานี่ล่างเป็นเป็นล่างคักคักสี่หา
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
อันนี้เด่นห้า นี่สองตัวมาตัวนี่กันจับเอาแค่นี้เท่านั้น
อืม อืม
นี่ตัวนี้ก็สามมาคันคันสามมาคันบ่มาคือลงมานี่นี่
อืม
มาหาเจ็ดนี่
อืม
เด้มันจับง่ายง่ายหรอกแต่ว่า
เอาจับให้เป็นคู่รถไม่ใช่จังนั่นเลย FC สีจังสีบ่งง
เด่นห้า อันพ่อตู้อันนั้นกัน เอาหนังสือแม่ไปนะฮอดก็ฮอดบ่เอามาให้ดิ
อืม
อืมครับผม
เด่นหา
เด่นห้า
อืมอันนี้เด่นเก้า
เด่นที่ห้าเลย FC
ล่างเด่นที่ห้า
อืมอันนี้เด่นเก้า
อ๋อ บนเด่นเก้า
เบิ่งไปเอาอันนั้นก็หนังสือที่เป็นหลักสามตัว
ล่างเด่นที่ห้า
ตอนนี้ก็ยังมั่นใจว่าไอ้เจ็ดนี่อยู่หลักร้อยคือเก่าแม่นบ่คุณยายนาง
แมนแมนคือเก่าหลักร้อยคือเก่า
หลักร้อยเจ็ดเหรอครับ
จ้า
โอ้ยเขียนบ้าน
วงให้สวยๆนะเด้ออืมชอบตัวไหนวงให้ด้วย
เจ็ดหก เก้า
เซียนบ้านนายมคือฟันหลักร้อยคู่มาเนาะบัดนี้
ยายตี
สี่กับหกว่าซั่น
หลักร้อยคู่
ครับ
หลักร้อยคู่ตัวใด
สี่กับหก
ก็นี่เด้เพิ่นใหายมาหมู่ว่านนี่ก็ยังว่าข่อยยังเว้าอยู่นี่แล้วมานี่
อืม
ได้อืมสามหมื่นสี่พันเฮ็ดวางเลยบุกปลายปลายมันเก่าเก่าซั่นนะว่าอันนี้บ่เอานะมันสามตัวเขาสิเอาเก็ดใส่นี้อยู่บ่
อืม
เนาะ
อืม
เอาเท่านี้ตัว
แต่ว่า เจ็ดอยู่กลางสิบ่งามกว่าบ่
อันนี้คือลางแม่นบ่นี่ฟังนี่
จ้าจ้าฟังนี่ลาง
ฟังนี่คือลางนะครับ
จ้า
อ่า
อ๋อ
หายาย
ฮะ
ฟังนี่บน
เจ็ดนี่ต้องอยู่หลักร้อยเนาะแม่นบ่อืม
จ้าเจ็ดอยู่หลักร้อย เอาข่อยเขียนนางไว้ใส่สนุหันเขียนตะบุญบ่
อืม เออล่างเออล่างเขียนล่างไปด้วยนี่หัวกระดาษแล้วก็เด้อขนาดล่างเลย
ขอตัวเดียวแคนแคน
เอาหยัง
สำหรับผู้อยากเมีย
เอาผู้อยากเมียบ่เอาเมียเอา
เลขวิ่งเลขเล่นไหม
เลขวิ่ง
เอาวิ่งกระแล่นทำไมนี่หา
โอ้
ห้า
กับ
เล่น
โอ้แลน
เก้า
หา
หา
เออ
อ๋อเล่น
โอ้ให้แลนหา
เอาวิ่งบ่
เออ
วิ่งวิ่งวิ่ง
อ่า
อืม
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 ภาษาอีสานเรียน
อืม
ถ้าภาษาไทยนี่วิ่ง
เจ้าอยากแล่นบ่
อืม
อืมภาษากลางนี่วิ่ง
อืม
ล่างวิ่งห้าบนวิ่งเก้า
เออ เออ
อืม
สำหรับข้อสายออกกำลังกาย
อืม
บนวิ่งเก่า
อืม สวยมากๆเลยเลขงวดนี่คันบ่ออกที่เศร้าเฮ็ด
อ๋อ
อืม
สวยสวยสวย
กะลั่นตีเลยบ่ออกงวดนี้เศร้าเฮ็ดเลย
แมน
สำหรับเลขคุณยายนางนะครับ เลขสามตัวคุณยายนางก็มีเจ็ดห้าเก้าเจ็ดหกเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเก้าครับ อันนี้บนนะครับเนี่ย อ่าแล้วสองตัวบนก็มีห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าเก้าเก้าอ่าครับผม
อ๋อ
อ่า ส่วนลางนะครับผมลางนี่คุณยายนั่งให้ไปเด่นหา เด่นไปที่ห้าจับคู่ให้คือสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าอ่าสำหรับผู้อยากวิ่งอยากแลนอยากเมียก็คือวิ่งไปหาครับผมวิ่งหา
แล้ว ตัวนี้เขาว่ามันบ่มาโลดแล้วคิดว่าผู้ใดก็มาท่วงแต่เลขตัวนี้แต่ที่ลงมา
อ๋อครับผม
สี่หารไหม
ครับผม
สี่หาเขาว่าจังไดก็มางวดนี้ว่าซั่นโอ้ยข้อยคือบ่มั่นใจแท้เนาะข้อยมัดข่อยมัดข่อยมันมักตัวนี้สามหารเลขนี่กับเลขเบิ่นเนาะหาหาสวย
ล่างบ่ครับคุณยาย
จ้า
เขียนได้ปะ
ล่างห้าเนาะ
จ้า
วิ่งไปเลยห้า
วิ่งหาโลดแม่นี่ยังวิ่งหานี่
เอามาเขียน เอามาปิดเลยน้อง
สิวิ่งหานี่ละ
วิ่งหาวิ่งเก้าแล้วอืมไอ้สามสามตัวนี้วิ่งตัวหนึ่งเฮ็ดตัวใดก็ได้บ่วิ่งนะสามตัวนี่
ขั้นขั้นวิ่งนะขั้นมันมีตัวใดตัวหนึ่งมันได้
สามตัวนี่
แม่น
อืมกล้องกล้องเฮ้ย
ค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของยายนางล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2565เนาะค่ะยายนางก็ให้วิ่งบนเก่าเนาะค่ะพี่นาวิ่งบนเก้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขสามตัวเนาะค่ะเจ็ดห้าเก้าเนาะค่ะเจ็ดหกเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเก้าเนาะค่ะยายนางกระเด็นให้เจ็ดห้าเก้าเนาะค่ะพี่น้องก็สองตัวเนาะค่ะสองตัวบนห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าเก้าเก้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วิ่งล่างเนาะค่ะยายนางก็ให้วิ่งห้าเนาะค่ะเด่นห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็มีสองห้า สามห้าสี่ห้าเนาะค่ะก็ห้าห้าเนาะค่ะกันเด่นที่สี่ห้าเนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้ไปพิจารณาเบิ่งจับเสียงลอตเตอรี่ผู้ละสามใบสี่ใบเนาะค่ะพี่น้องเผื่อสิมีโชคมีชัยกับยายนางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ยายก็ให้ยายนางล้านเปอร์เซ็นต์ก็ให้เป็นแนวทางแอดก็เป็นผู้ผู้นำเสนอเนาะค่ะหวยมันก็มีเขามีรุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะ ช่องเบนเทนพารวยเนาะค่ะพี่น้องช่องเบนเทนพารวยกับช่องใหม่เนาะค่ะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องก็ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะลำลำรวยรวยเฮงเฮงๆตลอดไปเนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอนก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ